สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับพบกันเช้านี้วันที่ 10 นะครับ กับบรรยากาศเย็นๆนะครับ ยังคง หนาวเย็นอยู่นะครับยังเย็นสบายวันนี้มีลมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปฮานอยกันนะ ดูผลวันที่ 9 นะครับ 9 วิ่งรูด8 นะครับทางโทษนะวิ่งรูด8นะครับ ก็จะ เข้าที่นอย กาชาดนะครับทั้ง บนและล่างนะแล้วก็มีพิเศษด้วย VIP ครับประมาณนี้นะ อย่างที่ บอกไว้ครับเจอก็หยุดนะครับ ก็เจอที่ นอยกาชาดนะครับส่วนเฉพาะกิจไม่เข้านะครับ แต่ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูของวันนี้กันดูสรุปของวันนี้กันวันที่ 10 นะครับ วัน ที่ 10 วันศุกร์นะครับ พรุ่งนี้วันเด็กนะ ที่วัดก็มีงานด้วยนะครับ10 1 6 8 นะครับ สรุปของวันนี้นะครับ ที่ 10 นะฮะ มีได้เลข 2 นะครับ ได้เลข 2 นะครับ 2 ตั้งนะครับ 4 2 แล้วก็ 0 นะครับ เลขคู่นะ 2 4 2 0 แล้วก็ 4 0 นะครับ 2 4 2 0 4 0 นะครับ โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ แนวทางฮานอยวันนี้นะครับ เป็นวิ่งรูด 2 นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ